โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา sparkling vinegar tea ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะวันนี้วันอาทิตย์เราก็จะมาคุยกันเรื่องของการดูแลสุขภาพตอนนี้เนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าอาการของคนเจ็บป่วยมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่ติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดิฉันมีความคุ้นเคยเนี่ยติดแค่วันเดียว3วันเสียชีวิตเลยเพราะว่ามีอาการ เหมือนกับหัวใจเต้นผิดจังหวะตามมาเด็กๆวัยรุ่นที่ก็บอกว่าโอ้ภูมิดีแข็งแรง ติดเข้าโรงพยาบาลตอนนี้เจอคนแอดมิดด้วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เยอะมากเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นวัยใดก็ตามนะคะก็เลยกลับไปว่าเอ๊ะเขาฉีดวัคซีนกันหรือเปล่าแต่ทำไมถึงยังมีคนติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เยอะแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงและถึงกับเสียชีวิตได้เดี๋ยววันนี้มาขอความรู้กันเรื่องของการใช้วัคซีนนะคะจากประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลจากภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิง
ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มาให้ความรู้เราเรื่องการใช้ยาซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะคะอาจารย์ก็ทำให้แบบระมัดระวังเรื่องการใช้ยามากขึ้นทีนี้มาเรื่องของวัคซีนมันก็มีแนวคิดหลายแนวคิดอย่างช่วงหลังๆเรื่องของวัคซีนโควิดก็มีแนวคิดออกมาแพร่หลายมากมายเพราะยิ่งเห็นผล การศึกษาหรือว่าการขึ้นศาลการใช้โควิดพวก mRNA ว่ามันมีผลข้างเคียงใดๆมากมายและดูอันตรายแล้วก็เลยมีการพูดกันว่าเฮ้ยไม่ต้องไปฉีดหรอกวัคซีนมันต้องฉีดหรือเปล่าจริงๆแล้วมันควรจะฉีดหรือมันไม่ควรจะฉีดกันแน่อาจารย์มีความเห็นยังไงคะอาจารย์
ดี เดี๋ยวฟังจนจบก็ตัดสินใจได้เลย
ดีเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
คือวัคซีนเนี่ยอยู่ในหมวดของยานะยาคือสิ่งที่ใช้ในการรักษาหรือป้องกันโรควัคซีนก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
แล้ววัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่สารเคมีด้วยนะ
อ๋อเหรอคะอาจารย์
วัคซีนเนี่ยตั้งแต่สมัยดั้งเดิมเลยนะเขาก็เอาพวกเชื้อโรค
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาทำให้มันอ่อนแรงลง
อาค่ะค่ะ
นะ อ่อนแรงหมายความว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกายเราแล้วไม่ก่อให้เกิดโรค
ค่ะ
แต่สอนให้ร่างกายเรารู้ว่าไอ้เนี่ยคือเชื้อโรคชนิดนี้นะ
อันตรายนะ อา
เมื่อเข้ามาปุ๊บร่างกายเราก็จะเริ่มจำเขามี memory cell จำ
อาค่ะ ค่ะ
เมื่อจำได้ก็เหมือนมีทหารพร้อมเลยพอเชื้อโรคแบบเนี้ยเข้ามาอีกอย่างเช่นวัณโรคเป็นต้นนะ
ค่ะ สู้เลย
พร้อมสู้เลยใช่อันนี้คื
อา
อกลไกของวัคซีนโดยรวมนะครับก็คือกระตุ้นให้ร่างกายรับรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าสิ่งเหล่านี้มันก่อให้เกิดโรคกับเรา
ค่ะ
ถ้าเจอเนี่ยให้จัดการ
ค่ะ
ต่อมาในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาเชื้อโรคทั้งตัวมาใช้อีกต่อไปแล้ว
อือฮึ
เราแค่รู้ว่าส่วนใดของเชื้อโรคที่กระตุ้น แล้วทำให้ร่างกายจำได้แม่นอย่างเช่นสมัยก่อนเราได้ยินว่า
อืม
เอาโปรตีนของหนาม
อาๆๆค่ะ
เอาแค่ส่วนเดียวนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ตัวเชื้อโรคมันก็ไม่ใช่สารเคมีมันเป็นแค่ชิ้นส่วน
ค่ะค่ะ อะฮะ เพื่อให้มัน ปลอดภัยมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ถูกต้องเลยตอนนี้เมื่อไปวกกลับไปเรื่องของโควิดวัคซีนเนี่ยอันนี้อาจจะมาเปรียบเทียบกับวัคซีนอื่นๆได้ไม่ดีนักเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องฉุกเฉินไง
อา ค่ะค่ะ
ดังนั้นการผลิตวัคซีนเนี่ยจริงๆใช้เวลาเป็น10ปีเลย
อืม
10 เลยที่จะ
ค่ะ
ผลิตทดสอบใช้เวลานานมาก
ทดสอบ อือฮึ
จนแน่ใจได้ว่ามีความปลอดภัยแล้วใช้กับคนเป็นทั้งโลกอ่ะได้อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ปลอดภัย อืม ค่ะ
แล้วก็ เมื่อไม่นานมานี้มีคนไปออกสื่อเป็น TikTok เป็นอะไรแล้วส่งกันเวียนเยอะมากเลยบอกไข้หวัดใหญ่ไม่ดีหมายถึงวัคซีนนะ
วัคซีนไม่ดีอาค่ะๆๆค่ะ
ไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้อย่าไปฉีดเลยอันนี้ไม่จริงไม่จริงเลยไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครู่เนี่ยพูดประเด็นสำคัญมากเลยตัวไข้หวัดใหญ่เองเนี่ย
ค่ะ
สามารถทำให้เป็นโรคที่รุนแรงเช่นที่ว่าต้องไปเข้านอนโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นอกจากรุนแรงแล้วอาจเสียชีวิตได้จากหลายสาเหตุนะครับเช่น
อืม
อาจจะเข้าปอดกลายเป็นปอดบวมอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
อาใช่ๆ อ๋อมันก็มาจากตัวไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยเหรอคะ
เชื้อโรค ตัวเชื้อโรคเองเลยที่กระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์นั้น
อ๋อ อ๋อ
หรืออาจจะทำให้เกิดหลอดเลือดสมองตีบอุดตันเป็นสโตรกก็ได้ด้วยการฉีดวัคซีนเนี่ยก็แน่ชัดเลยแหละว่าผลข้างเคียงใดๆก็ตามที่อาจจะมี มันมีอยู่แล้วแหละเช่นฉีดแล้วเจ็บปวดแต่โดยมากเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาเฉพาะที่ฉีดแล้วก็เจ็บๆหน่อยหรืออาจจะตัวร้อนมากปวดหัวบ้างแล้วก็หายเอง
อืม ค่ะ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้เจ็บน้อยกว่าวัคซีนบาดทะยักเยอะ
เป็นไปได้
บาดทะยักนี่ปวดมากนะอาจารย์
เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเวลาหมอฉีดวัคซีนทุกครั้งพอค่อยกลับมาเป็นไงบ้างหมอจะจดไว้เสมอก็ไม่เห็นมีใครบ่นอะไรนะ
ค่ะ
วัคซีนหลายๆชนิดเลยแล้วก็จดไว้ที่บ่นก็มีแหละแต่ว่า
ค่ะ
ให้เข้าใจว่าผลข้างเคียงมันไม่รุนแรงหรอก
ค่ะ
สมมุติว่ามีผลข้างเคียงบางอย่างที่ค่อนข้างรุนแรง
อือฮึ ค่ะ
แต่ไข้หวัดใหญ่เองรุนแรงกว่าตั้งเยอะ
รุนแรงกว่าอาถ้าเทียบกัน
นะใช่เพราะฉะนั้นเมื่อดูประโยชน์เทียบกับอันตรายหรือผลข้างเคียงที่กังวลเนี่ยไม่ต้องคิดเลยคิดว่าประโยชน์เราได้เกินแน่นอนตอนนี้ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
เมื่อกี้ถามใช่ไหมเอ๊ะเขาฉีดวัคซีนกันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ทำไมยังเป็นอยู่เลย
อาค่ะๆ
ใช่ไหม คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับวิธีที่เขาผลิตเนี่ยก็คือว่าเราพอจะมีความรู้ตั้งแต่สมัยโควิดนะว่าไวรัสนี่มันเปลี่ยนแปลงตัวมันเองตลอดเวลาเลย
รวดเร็วใช่ตั้งกี่สับ
จนจำชื่อไม่ได้แล้ว XB โอ้เยอะแยะไปหมดแสดงว่าเปลี่ยนสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่เช่นเดียวกัน
สายพันธุ์ย่อยอาใช่ๆใช่ๆค่ะ
มีสายพันธุ์มากมายมหาศาลดังนั้นเราอาจจะติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใดก็ได้เรื่องที่2ก็คือตัวบุคคลที่รับวัคซีนเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
จะตอบสนองต่อวัคซีนเนี่ยไม่เท่ากันคุณหญิงเนี่ยรับวัคซีนปกติที่ใครๆใช้กันเนี่ยก็ภูมิต้านทานขึ้นดีนะ
ค่ะ
แต่ถ้าอายุ 65 ขึ้นไปรับวัคซีนตัวเดียวกันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ภูมิต้านทานจะต่ำเพราะตัวของเขาเองเขาตอบสนองได้ไม่เก่งเมื่อเป็นเช่นนั้นปัจจุบันเราจะมีวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้สูงอายุอันนี้ผู้สูงอายุที่ฟังอยู่จะได้มีความรู้ตรงนี้นะครับ
เพราะว่า อืม ค่ะๆ
วิธีการเขาก็คือว่าเขาจะเอาตัวกระตุ้นภูมิเนี่ยใส่ลงไป4เท่าให้เลือกใช้ซึ่งอันนี้ไม่ฉีดฟรี
อ๋อ
เขาใส่ตัวกระตุ้นลงไปเนี่ย4เท่าราคาก็แพงขึ้น4เท่าด้วยถ้าเราไปฉีดฟรีเราได้แบบเดียวกันแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปตามหาอันนี้มานะเพราะว่าอย่างคุณหญิงนี่อายุก็ไม่ได้แบบ
ต้องฉีดเข้าใจ อาๆค่ะ
ถึงจุดนั้นไงก็ฉีดตัวไหนก็ได้
ค่ะๆก็ฉีดอาๆค่ะ
ที่เขาให้ฟรีนั่นแหละไปฉีดเลยปลอดภัยดี
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพักมาคุยเรื่องวัคซีนตัวอื่นเพิ่มเติมบ้างดีกว่าเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการชีวิตชีวากันต่อค่ะ
นะ ได้
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา